สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก วันนี้มาจัดออปชั่นเสริม สอง รายการนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการแรกกันเลยนะครับ ชุดกล่องพับกระจก Auto นะครับ ข้อดีก็คือเวลาเรา กดปลดล็อกกระจกก็จะกางออก เวลาเรากดล็อกกระจกก็จะหุบเข้า เราสามารถรู้จากระยะไกลได้เลยว่ารถเราล็อกหรือว่ารถเราปลดล็อกอยู่นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่ติดตั้งเข้าไปก็เป็นระบบ click sensor นะครับ รุ่นนี้เป็นตัว สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งมีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้ว แต่ไม่มีเซ็นเซอร์เท้ามาให้ เราก็ได้ติดตั้งเข้าไปนะครับ ถือของเต็มมือเราสามารถใช้เท้าเตะเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ การใช้งานจะสะดวกสบายมากขึ้น
Wow!
ใช้เท้าเตะปิดนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะค่อนข้างเตะแม่นมากนะครับ เราใช้เท้าเตะไปทีเดียวฝาท้ายก็จะเปิดปิดให้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการติดตั้งนอกสถานที่จากทางร้าน สนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ